โค้งไปดูอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นกระบะแต่นี่แหกด่านตำรวจเลยค่ะ ลักษณะก็น่าจะมีพิรุธนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เร่งล่าติดตามค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นจังหวัดแพร่ สรุปเจ้าหน้าที่ไปเจอรถนะคะแต่เดี๋ยวดูซิว่าเจอคนไหมนะคะตำรวจสภ.ห้วยไร่จังหวัดแพร่ไปตรวจสอบรถคันนี้ค่ะ เป็นกระบะสีเหลือง รถคันนี้บรรทุกกล้าสับปะรดนะคะ หลังจากที่เขาขับแหกด่านตรวจสารเสพติดเลยที่อำเภอเด่นชัย หลังจากนั้นเนี่ยก็จอดทิ้งเอาไว้บนป่าบนเนินเขาหมู่ 4 ตำบลห้วยไร่ เจ้าหน้าที่ไปถึงเจอค่ะ รถสีเหลืองรถกระบะคันนี้แต่ไม่เจอคน โดยเฉพาะคนขับนะคะ ก็ตรวจสอบเจอโทรศัพท์มือถือ ไม่มีกุญแจรถ แล้วท้ายกระบะเนี่ยนอกจากต้นกล้าสับปะรดแล้วค่ะทำไมต้องแหกด่าน คือถ้าบรรทุกแค่สับปะรดไม่น่าต้องแหกด่าน ปรากฏว่าบรรทุกยาบ้า
อืม
ยี่ห้อนะคะ 999 มา 10 กระสอบ
โอ้โหนี่ยัดเข้ามา
ใช่ และยังไม่หมดนะ มียาบ้าในกระบะกว่า1,200,000 เม็ดนี่คือรวมๆ 10 กระสอบที่ว่านะคะ พอเจ้าหน้าที่มีของกลางเป็นหลักฐานแล้วอะแหกด่านเนี่ยมียาเสพติดแน่นอน เจ้าที่กระจายกำลังหาเลยค่ะ ดูซิเจอคนไหมเจอค่ะ เจอเป็นชายหญิง2คนนะคะ ลักษณะต้องสงสัยเจ้าที่แสดงตัวจับกลุ่ม ทราบชื่อคือนายอนันต์สุขสวัสดิ์เป็นคนขับรถคันนี้แหละ แล้วก็มีหญิงอีกคนชื่อนางสาวสวิตาพดุงหิรัญยกุลเป็นภรรยาก็นั่งมาด้วยกันค่ะ ปรากฏคนขับก็คือนายอนันต์สารภาพว่าเขาขนของเนี่ยมาจากเชียงรายเขาได้ค่าจ้างมา 200,000 บาทคำถามคือแล้วจะเอาของไปส่งที่ไหนเขาบอกปลายทางเนี่ยผู้ว่าจ้างก็ยังไม่ได้บอกเขานะก็ให้เขาขับไปเรื่อยๆก่อนจนกระทั่งขับมาถึงนครสวรรค์เนี่ยแหละมาเจอด่านก็เลยถูกจับได้ซะก่อนแล้วเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่ให้ขนเนี่ยคือยาบ้า
อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะคะแต่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจเอ็กซเรย์ยาเสพติดด่านห้วยไร่ปรากฏว่าไปเจอรถลักษณะคล้ายกันเลยสีดำบรรทุกลูกสับปะรดเหมือนกันขับตามกันมาก็แจ้งเจ้าหน้าที่สกัดจับไว้ได้นะคะแล้วปรากฏคนขับคือนายนาวินเผือกนองก็สารภาพบอกว่าเขาขับมากับแฟนก่อนจะกลับมารับสองสามีภรรยาที่กำลังหนีเจ้าหน้าที่ก็คือนายอนันต์กับสวิตาเนี่ยแหละค่ะล่าสุดก็มีการขยายผลและไปเจอรถลักษณะเดียวกันอีกอยู่ที่อุตรดิตถ์แล้วก็เจอของกลางยาบ้า10
ครับ
กระสอบนะคะก็คือ1,200,000 เม็ดเท่ากันเลยกับรถคันนี้
อืม ครับ
บรรทุกมาเท่ากันหมดเลยนะคะแล้วก็นำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยไร่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โอ้นี่มากันหลายคันนะเนี่ย
แสดงว่าเป็นการแบบกระจายเลยนะและสังเกตไหมว่าจะให้มาเป็นผัวเมียทั้งคู่
อืม ครับ
ให้ลักษณะเหมือนแบบผัวเมียขับรถช่วยกันทำมาหากินผัวหาบเมียคอนแล้วก็มีขนกล้าสับปะรดแต่จริงๆแล้วซุกซ่อนยาเสพติดมา
ครับ เรียกว่าแฝงมาท่านผู้ชมฮะแต่เจ้าที่เขารู้นะฮะว่าต้นสายปลายเหตุจากไหนเดี๋ยวรอดูขยายผลเพิ่มเติมขณะเดียวกันเดี๋ยวพาลงใต้ไปปัตตานีกันหน่อยแล้วครับเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ